กลัวเขาไม่เห็นค่าวันหลังก็ติดป้ายราคาไว้ตั้งแต่ต้นปีอ่ะเฮ้ย วันนี้อยู่กับน้องบอมบี้อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าวันนี้เรามาเล่นในเกมที่ไม่ใช่ Roblox แล้วก็ไม่ใช่ Blox Fruits ด้วย ใช่ทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม One-armed Cook นะ ซึ่งมันก็เป็นเกมที่เป็นเกม One-armed Cook ก็เขาก็บอกอยู่ว่าใช้หนึ่งมือในการเล่นในการทำอาหารนะทุกคน ซึ่งเราจะเล่นแบบเอ่อ normal ดีกว่า กดเลย go อ๋อไม่ใช่เขาให้ select map ก่อน ซึ่งมันก็มี map ประมาณนี้เลยนะทุกคน เราเอาเบนนี่เบอร์เกอร์ไปก่อน เบอร์เกอร์ นี่ทุกคนเราเข้ามาในเกมแล้วจังหวะนี้ โอ้โห แล้วทำไมเราไม่ใช้อีกข้างหนึ่งวะ เออ งง เกมโมมันก็สวยนะ สวยดี อันนี้เป็นเกมฟรีนะทุกคน ใครอยากเล่นก็ไปโหลดใน Steam ได้เลย อันนี้ก็มีคนมารับออเดอร์อาจิอู้เขาสั่งอะไรบ้างวะ นี่ มันมีตรงนี้นะทุกคน มีบอก มีเวลาด้วย ขั้นแรกเรามาทำแฮมเบอร์เกอร์กันดีกว่า ซึ่งอันนี้นะทุกคนเป็นสมุด ใช่ สมุด ที่แบบเป็นสูตรอะไรงี้ ขั้นแรกอะจื้ออ้าวอ้าวอ้าวหาย หายไปไหน เออไม่ใช่ มันต้องกดค้างนี่หว่า ขอโทษที หลังจากนั้นเราก็เอามีดมาสับ เอาไม่ใช่ กูไม่ได้เอาชีส ปิ้ว เรียบร้อย โคตรตึง โคตรก๊อต จากนั้น เอ้ย ก็อ่ะฮะ ทำไมอะ ทำไงต่อ ต้องเอาเนื้อใช่ไหมอะจื๊บ นี่มีเบคอนด้วยทุกคน เพราะเขาต้องการเบคอน แต่อันนี้เราอันนี้ก่อน ยังไงต่อ เราต้องใส่จานใช่ไหม อันเนี้ยคืออะไร ไม่เห็นจะมีเสียงเลยวะ ไม่มีอะไร อ๋อ อะไรอะ เราใส่เยอะเลยทุกคน เฮ้ย นี่สุกแล้ว สุกแล้วแหละ ใช่ คนน่าจะกินได้เลย โอ้ย ลูกค้ามาใหม่เกิน มาไวเกิน ใส่จานทุกคนใส่จาน ชูแวบอะจึ๊บ มันจะทำเสร็จได้ยังไงให้ไวๆวะอะจึ๊บ เรียบร้อยไม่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 อะจึ๊บ เรียบร้อย อันแรก อะไรอะเสียงอะไรอะใครกินแฮมเบอร์เกอร์วะ เอาไปกิน เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่คนไม่อุ้ยเนื้อไหม้ละไอเวนฮึได้เวลาเป็น firefighter อะจื๊บจื๊บ เรียบร้อย ไปดิ ห้องขาวทั้งห้องอะอะไรวะเนี่ย เป็นถังขยะด้วย เอาออกมาได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ โอ้ย ลืมไปเราต้องรีบทำนี่หว่า ยังไงต่อเราต้องทำอะไร อ๋อ ใช่ เบคอนชีสเบอร์เกอร์ แต่ว่าไอ้พวกเนื้อเนี่ยนะทุกคน มันสามารถหมดได้ ใช่ เอ่อ ต่อไปเราก็ต้องทำไอ้อันนี้ โอ้ย ตก อะจืบ ไม่เป็นไรหรอก ลูกค้ากินของตกได้ แล้วต้องทำไงวะ เฮ้ย เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวไม่ อะจืบ มีเบคอน ต้องใช้สองอันนะทุกคน คือเราเป็นผู้เชี่ยวชาญ อ๋อฮะ ยังไงต่อ เราต้องเอาจานมาใช่ไหม ปิ้ว เฮ้ย เบคอนสุกแล้ว เดี๋ยวไหม้ อย่าไหม้นะเฮ้ย เออ แล้วก็ อืม ตรงนี้ใส่เข้าไป เฮ้ย มันไกลอ่ะ มานี่ดิ ใส่ไป ชีส เอ่อ เนื้อ แล้วก็ เบคอนอีกสองอัน ใส่ไป อะตึ๊บ แล้วก็อันนี้อีก โอเค เรียบร้อย ไป ส่ง มาแล้วครับ กินเลยครับ ต่อไปนะทุกคน สิ่งที่จะต้องทำ โอ้ my god สามสิบห้าวิ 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 เราต้องการเนื้อ เนื้อ แล้วก็ลอก ลอก ชีสเบอร์เกอร์ แค่ชีสเบอร์เกอร์ โอเค อ่ะฮะ เราต้องรีบตัก ใส่จาน อะจื๊บ แล้วก็ ไม่นะ จานอยู่ไกลเกิน ไม่ อ่าฮะ จึ๊บ ยังไงต่อวะ เฮ้ย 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 ลืมดู ไม่ มันไม่ อีกแล้ว ไม่อีกแล้ว เวร เวรกรรมจริงๆ โอเค นี่กินได้ แบบใส่ผงซักฟอก นะฮะ ใส่ชีส แล้วก็ เรียบร้อย ส่ง เอ้า อย่าเพิ่งไปดิ เดี๋ยวไปตบหน้าบ้าน เฮ้ย ออกไม่ได้ โถ ออกไม่ได้โถ ต่อไปนะทุกคน มันมีเวลาบอกเหรอ มันเป็น normal อะ normal เอ้ย ด่านนี้ไม่ค่อยสนุกเลย คือมันก็เกมมันก็จะเป็นเกมแนวนี้นะทุกคน เฮ้ย นี่ไงมีคนสั่งอยู่ โอเคทุกคน ในเมื่อที่เราทำอันนี้เสร็จแล้ว เราไปต่อที่ด่านต่อไปกันดีกว่า ใช่ทุกคน มันมีหลายด่านมากเลยนะ มี multiplayer ด้วยก็คือเล่นได้หลายคน แต่ว่าเราเล่นคนเดียวพอ ต่อไปทุกคนแบบเราจะเล่นต่อไปนั่นก็คือ เอาไหนดี แมนนี่เม็กซิกัน นี่ยังไม่เคยเล่นเลย Mexican food เป็นไงวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ จังหวะนี้ โอ้ ว้าว ว้าว สวยเกิน ว้าว แบบคนเม็กซิกันอะไรเงี้ย เอ้ย นี่ไงลูกค้า ลูกค้าเม็กซิโก โอ้โห เป็นพวกแบบ อ๋อ Mexican food เฮ้ย มีเปียโนด้วย แต่ทำอะไรไม่ได้เลย ขั้นแรกที่เราจะต้องทำนั่นคือ Mexi Beef Bowl ทำไงวะ ไหนอะ โอ้โห สั่งยากซะด้วย Cut ground beef cook cut ground beef ที่ไหนอะ ground เนี่ย อ๋อ นี่ไง เออ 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 เขาบอกให้เราตัดก่อน เอ้ย ไม่ เราอันนี้ก่อน ไหนอะ ต้องใส่เนี่ย ใช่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  ยังไงต่อ เราจะต้องใช้อะไรบ้าง อืม ยุ่งยากจังสั่งอะไรเยอะแบบนี้เนี่ย สามคู tomato slice roll อ๋อ ต้องใช้นี้เอ้ย ตก จึ๊บ เออ โดนแทงไง เออ นี่ไง จึ๊บ อุ้ย ตกอีกแล้ว โอ้ย เนื้อสุกแล้วมั้ง ต่อไปเขาให้เราตัดนะทุกคน อาชิบ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตกอีกแล้วไอ้เวน โอเค อุ้ย มันเหมือน มันเหมือนขี้เลยอ่ะ มันเหมือนมะขาม ใช่ มันเหมือนมะขาม ต่อไปเขาบอกว่า อะโวคาโด อะโวคาโด from Mexico เอาแล้วไหน อะโวคาโดวะ อ๋อ อันนี้อ่ะ ไอ้ดำๆ อ๋อ ใช่ มันคือ อะโวคาโดนี่วะ โทษที พี่ไม่ทันมอง เอ้ย มันตัดไม่ได้ ไอ้เวรเอ้ย อะชืบ อื้อหือ ยิ่งกว่าอะไร ต่อไป สิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือ โดริโตส ไม่ ตอร์ติล่าชิปส์ ไม่ทำไมมาทำอะไรเนี่ย ไหนอะ ตอร์ติล่า ตอร์ติล่า มันไม่ใช่ตอร์ติล่า ไม่มีตอร์ติล่า โอ้ my god ตอร์ตอร์ติล่าอยู่ไหน อ๋อ นี่ไง ไม่ ไม่ อันนี้ นี่ไง แล้วเขาให้เราหั่นเหรอ ไม่ ต่อไปใส่จาน ใส่จาน ใส่จาน ต้องเสิร์ฟได้สักหนึ่งคน คนก็พอละ ทำยากชิบหายเลย อาชีพใส่ลงไป ไม่ต้องจัดจงจัดจานหรอก ใส่ไปเขากินได้ ไม่ต้องการความสวยหรอก อาชีพ ปึ๊บ แล้วเราต้องใส่ไก่กี่ชิ้นวะ หนึ่ง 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 ใส่ไป เรียบร้อย เสร็จแล้วหนึ่งอัน แล้วดูเขาสั่งสามคน โอ้ย ไอเวรเลย เรียบร้อย กินไปเลย เออ เหลือกี่วิวะ ร้อย ร้อยกว่าวิ ก็ประมาณสองนาที ได้อยู่จังหวะนี้ ทำใหม่ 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 เราก็ต้องเริ่มทำใหม่ ใช่ทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะสั่งอาหารตรงนี้ได้เลยนะ จึ๊บ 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 แบบเนี้ย แต่ว่าเรายังไม่สั่งนะทุกคน เพราะของมันยังครบไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถล้างจานได้ด้วยนะทุกคน ล้างก็ง่ายๆเลย เอามีไหนวะที่ล้างจาน อ๋อนี่ไง เราก็แค่เอาไว้นะทุกคน แล้วก็ เอ้ย หันมาทางนี้สิไอจาน โอเค แล้วก็เปิดไว้เลย เราไม่ ไม่กลัวค่าไฟจะแพงหรือเปล่า ตัดอะโวคาโด อันนี้นะทุกคน เอ้ย ไม่มีใครสั่งอย่างอื่นเลยเหรอ ขออย่างอื่นได้ไหม นี่ไง สิ่งที่อยากทำ beef taco เนี่ย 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 เขาบอกให้เราเอาทาโก้มาก่อนใช่ไหม เราใส่ไงต่อวะ beef taco แล้วก็อะไรอะ onion หัวหอม เราเอาเราก็เอาไปตัด ไหนอะ เอา เอามีดหาย หามีดไม่เจอ นี่ไง ชวิป เอาไม่โดน เอาไปเวน สวิป นี่ได้แล้ว ไม่ เขาให้เอาหัวหอมแบบนี้เหรอ เราต้องตัดให้ละเอียดสิ อืม ไงต่อ เราต้องเอาจานมาใช่ไหมทุกคน แล้วก็ใส่ ใส่เนื้อ แล้วก็ใส่ onion เรียบร้อย นึกว่าจิ้งจก ไอเวน ไหน คนไหนวะ คนไหนสั่ง นี่ไง กินให้อร่อยนะครับ ฮิตแมน โอ้ย เสียงอะไร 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 ใครกินอะไร ใครกินเลอะ ใครกินเลอะ อันนี้อะไรวะทุกคน มันอบได้ด้วยเหรอ ชี เป็นวิปครีมทุกคน เราไปเสิร์ฟวิปครีมกันดีกว่า มีใครอยากกินวิปครีมครับ เฮ้ย อันนี้มันล้างได้ไหมวะ ไม่ได้หรอก เล่นอะไรพี่เลนวะ เออ ช่างมันเถอะ ไป ไปด่านต่อไปกันดีกว่า น่าเบื่อว่ะ ต่อไปนะทุกคน เราจะไปเล่นพิซซ่า พิซเรีย เฮ้ย พิซซ่านะทุกคน มีเวลาให้เรา สี่ร้อย วิ ฮะ ใช่ทุกคน สี่ร้อย วิ ขั้นแรกก็คือการรอลูกค้ามา เฮ้ย อันนี้สวยมาก ดูเหมือนเป็นแบบอยู่บ้านซอก เฮ้ย ตอนนี้เขาต้องการชีส แล้วก็อะไรไม่รู้นะทุกคน ไส้กรอกเหรอ เฮ้ย แต่ขั้นตอนการทำมันยากมากเลยนะเนี่ย เราต้องทำยังไงวะ เอ้ยเอ้ย ขอโทษ ขอโทษ อ๋อ ไม่ใช่ อันเนี้ย ใช่ ใช่ ให้เรามาเปิดฝาซอสพิซซ่า เรามาดูวิธีการทำอีกอ่ะ อันแรกคือมอสซาเรลล่า เราแค่ใส่มอสซาเรลล่ากับอันนี้ โอเค ห้ามตก ห้ามตก อะจื้อ โอเค เอ้ย โคตรเก่ง โถ อันนี้ชีสใช่ไหม ใส่ลงไป เรียบร้อย แล้วยังไงต่อ คือเราต้องอบใช่ไหม เออ ขั้นตอนนี้แหละ คือขั้นตอนที่ยากมากแน่นอน เรียบร้อย ยังกับมีแรงโน้มถ่วง ชึบ อ่ะ เราก็รอนะทุกคนให้พิซซ่ามันสุกขึ้น มันก็จะเป็นแบบเหลืองๆอ่อยๆหน่อยอ่ะ เออ ประมาณนั้น สุกยังวะ เรียบร้อยสุกแล้วแหละ ชีสเป็นแบบนี้ ต่อไปขั้นตอนการเสิร์ฟนะฮะ เราต้องใส่จาน <coughs> แล้วก็ยังไงต่อวะ ใส่ลงไปยังไงอะ ใส่ไม่ได้อะ ไอเวน ว้าย จานตก แล้วกูจะใส่ไงวะ มันใส่ยากมากเลยนะเนี่ย โอ้ย อ๋อ มันต้องกดอันนี้นี่หว่า เอาแล้วกูต้องไปเอาใหม่ กด control นะทุกคน เพื่อที่จะเป็นการย่อ เอ้ย ไม่โดน เอาใหม่ใหม่ใหม่ขึ้นมากัน ชึบ ได้แล้ว ได้แล้ว ฮ่า พิซซ่ามาแล้วจ้ะ อะชึบ กินกันให้อร่อยนะครับ ในคนนึงทุกคน เป็นพิซซ่าไส้กรอก อ่ะ แล้วแป้งพิซซ่ามาจากไหนวะ นี่ไง เราจะมาตบแบบโรตี ต้องใส่ตรงเนี้ยหรอ นึกว่าจะให้ตบแบบโรตีซะหน่อยโถ อยากตบอะ ต่อไปทุกคนเราต้องใส่ ซอส อะแชปแล้วก็ ชีส ไส้กรอกโคตรง่ายอ่ะโอ้โคตรง่ายคือแบบ ทำแค่นี้ใครๆก็ทำได้แล้วมีไหนวะ นี่ไง ใส่ดิไอเวนใส่ เอ้ย เอ้ย เอ้ยใส่เข้ามาเออ อบอบครับอบอบอบ รอชิวๆจังหวะเนี้ยโคตรชิว อ้ามือลวกเป็นไรวะ โซเอาเอาเอาออกมาไม่ได้ช่วยด้วยเอากูจะไม่ได้อ๋อได้แล้ว ต่อไปก็เตรียมจาน อ่ะฮึ แล้วก็ เล็งดีๆไม่ ขึ้นมาไอ้หนู เล็งดีๆแล้วก็เรียบร้อย เฮ้ยมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะเฮ้ยอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะพี่ กินเรียบร้อยได้ไปยี่สิบบาท ไปอันต่อไปกันดีกว่าทุกคน ต่อไปด่านที่เราจะเล่นนั่นก็คือ Freddy Fried Chicken แบบไปทำกิจกรรม อ่าแข่งขายไก่กับ เค เอฟ ซี เนี่ยใช่ทุกคนเราโคตรตึงเนี่ยคนแรกมาละยิ่งกว่าแบบอือหือ โคตรเท่ต้องเป็นดาราแน่นอนสิ่งที่เขาต้องการนะคนมันก็คือ Chicken Burger Menu ทำไมไก่มันเหมือนอะไรเลยวะ เออช่างมันเถอะทุกคนขั้นแรกเราก็ทำเบอร์เกอร์เฮ้ยทำเหมือนกันเลย ต้องเปิดแข่งร้านขายไก่กันนะ ชวบเรียบร้อย สิ่งต่อไปนั่นก็คือ แล้วมีไหนไก่ มันไม่มีไก่อะดิ เราต้องสั่งเองเหรอ มันไม่ยุ่งยากแต่ว่ามันควรจะมีให้กูไม่ใช่เหรอ ใช่ทุกคนเราต้องสั่งเองโอ้ยเป็นไรเนี่ย เขาต้องการ French fry ด้วยนะทุกคน แล้วก็อันนี้ เฮ้ยไม่ใช่นักเก็ตนี่หว่าเขาต้องการ Chicken Patty อ่ะเรียบร้อยทุกคนจังหวะนี้เรารอรถมาส่งนะ เอออยู่ไหนเอ่ยรถอืม Delivery มาช้าว่ะ เนี่ยลูกค้ารอนานนะพี่เอ็น หุยมาแล้วโคตรดีอะโคตรเท่เกมนี้โคตรเท่ โอ้ยปีดปีด โอเคทุกคนเราได้มาแล้วแต่ว่าเราเราเราต้องการอันนี้ไม่ใช่เฟรนช์ฟรายตอนเนี้ยเอ้ยแต่เฟรนช์ฟรายมันก็ต้องการไม่ใช่เหรอวะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อวิ่งมา ร้อยทุกคนเราได้ chicken patty เราต้องเอาไปไว้ไหนอบเหรอ ใช่ไหมต้องอบเหรออันนี้คือที่อบโอ้โหแล้วมันเหมือนกันเหลือเกิน อ่ะ ฮะใช่หรือเปล่าวะ เอ้ยผิดดิ ฮะ ฮะ กดไหนอะ เอาไอเวนหรือกูต้อง เอาไปทำอะไรอะ เอาไปฟรายเหรอ ใช่ไหม ต้องเอาไปทอดเหรอเฮ้ย ทอดดิ ใช่เหรอวะ ต้องทอดเหรอ ลูกค้ารอแป๊บนึงนะครับ กำลังทอด อ๋อ แล้วมีไหน chicken patty วะ นี่ไง ว้าว สุกแล้วเหรอ สุกแล้ว เหลืองอ๋อย อ๋อ จะเอาแค่ชิคเก้นออกมาไอเวน จะออกมายังไงวะเนี่ย เอา ไว้ด้านล่างเลยละกัน นี่โคตรง่าย เฮ้ย ลืมไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไก่สุกแล้ว เฮ้ย ไม่มีจาน จานอยู่ไหน จาน จานเนี่ยเหรอ ใช่แหละ เอาชึบ เอาชึบ ใส่เข้าไป เฮ้ย ลูกค้าต้องการเฟรนช์ฟรายลืม ลืม ไอ้ลืมเฟรนช์ฟรายรอแป๊บนึงนะฮิตแมน เอาจึ๊บ ขึ้นมา เอาเฟรนช์ฟรายหาย เอา เอา เฟรนช์ฟรายกูหายไปไหน อย่าบอกว่ามึงเป็นคนกินไป ใช่ไหม ไอ้แบบตอบ นี่ ตาย ไอ้เวน อยู่ไหนอะ ถังขยะอยู่ไหน เฮ้ย เอ้า แล้วมันหายจริงทุกคน เอ้า ฮิตแมน อย่าเพิ่งไป ไปแล้ว ไอ้เวน แล้วเนี่ย เอ้า เฟรนช์ฟรายหาย อ๋อ อ๋อ นี่เหรอ เอ้า แล้วมันไปนู่นอะ เอ้า ไอ้เวนเอ้ย หนู เฮ้ย ขอโทษพี่ พี่ พี่อย่าเพิ่งจูบกันตรงนี้พี่ อ๋อ ไม่ใช่ เฮ้ย นี่ไง ได้แล้ว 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 มีคนอยากได้กินเบอร์เกอร์พอดี อ้าว แล้วพี่กินแบบนี้เลยเหรอ ต่อไปทุกคน chicken nugget เราต้องสั่งนักเก็ต เอาแล้วทำไมก็กดสั่งไม่ได้วะ อ๋อ เราต้องไปเอาของให้ครบเนี่ย เอ้ย เอามาดิ กูหยิบไม่ได้ อ๋อ ได้แล้ว ชึบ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  มาอีกสักเมนู เออ เฟรนช์ฟรายกูก็หาย ขอโทษ พี่ต้องการกินนักเก็ตเหรอ มีแต่คนอยากกินนักเก็ต กูไม่อยากทำนักเก็ต เฮ้ย ทำไมมันสั่งไม่ได้แล้ววะ อ๋อ ได้แล้ว ชึบ นักเก็ตมาเลย ต้องการนักเก็ตจังหวะนี้นะทุกคน เราไปล้างก่อน มีไหนที่ล้าง นี่ไง โห ที่ล้าง ใหญ่ใหญ่ เอา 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 ตก ตกอีก เอ้ย เอาใส่ไว้ดิ โอเค มาแล้วทุกคน รถขนส่ง ปี๊ดปี๊ด โอเค มาดิ เร็ว เราต้องทำให้ลูกค้าพอใจยิ่งที่สุด เขาอาจจะเป็นโรคกระเพาะเพราะเราก็ได้ โอเค ใส่ไปเลย เอา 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 ตกเลย ชึบ ไปบอกว่าคุณลืมสั่งเฟรนช์ฟราย เขาต้องการสามชิ้นนะทุกคน รอแป๊บนะฮะ เฮ้ย สองนี่หว่า ไม่ใช่สาม เฮ้ย สุกไปหนึ่งอันแล้ว ออกมาดิ ออกมา โอเค ต่อไปก็ เอา เอาใส่ฟู้ดเทรย์ก็ได้ มา มาไม่ นี่ สองชิ้น เอา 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 ลงไปข้างในดิ ลงไป อ่ะ อย่าพึ่งนะ กินได้ไหมเนี่ย กินได้ไหมเนี่ย เอาไม่กินอ่ะ ไอ้หนุ่ม แล้วก็มาถึงอันสุดท้ายนะทุกคน นั่นก็คือเฮเฮเฮนรี่ฮอตดอกแต่เป็น easy นะทุกคน มาดูกันว่าเราจะได้ไหม เราได้สี่ร้อยวิเหมือนเดิมนะทุกคน เชิญนะครับ เชิญนะครับ เข้าร้านครับ โอเค ต้องการหน่อย เอ้า มึงมา มึงจะกินแค่ มึงมาร้านฮอทดอก มึงจะกินแค่ไส้กรอก ก็ได้ ไส้กรอก สวป อ่า อยากกินไส้กรอกกันทั้งสองคนเลยเนี่ย เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย เป็นไรกันหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ฮะ คุณเป็นไรกันเปล่า ไส้กรอกสุกยังวะ สุกหนึ่งอันแล้วทุกคน เฮ้ย ทำไมอันนี้มันไม่มีเสียงไส้กรอก ไม่มีเสียงติ้ง ต่อไปก็ต้องใส่จาน อ่า อ่าฮะ เฮ้ย เราต้องใส่สองจานนี่หว่า ไม่ได้กินคนเดียว ทำไมมันไม่ประหยัดจานร้านเราเลยอะ โอ้ ไม่ประหยัดเลยนะไอ้หนุ่ม ใส่จานเดียวก็ไม่ได้ ไปกิน อร่อยเกิน ต่อไปขอคนที่กินฮอทดอกได้ไหม ไม่ใช่แค่ไส้กรอกนี่ไง ฮอทดอก ฮอทดอกอะไรเป็นแบบนี้วะ เออ ช่างมันเถอะ เออ เอ้ย แต่ทำไมเหมือนเขาไม่ได้ ไม่ได้ตัดเนี่ยใช่ไหม ตัดไหม มันไม่ตัด ต่อไปนะทุกคนเขาต้องการกินไส้กรอกอีกแล้ว เอา เอ้ย ไส้กรอกตก เออ เรียบร้อย เฮ้ย ทำไมมองไม่เห็นอะ เราตัวสูงเกินไป โอเคทุกคน จังหวะนี้เราต้องเอาขนมปังมาสองชิ้นนี่หว่า โอเค เฮ้ย ไส้กรอกสุกหนึ่งอันแล้ว ต่อไปก็จาน เตรียมจาน เฮ้ย ลูกค้ามาใหม่ โอ้ย โอ้ย ทำไมมันเล่นยากเย็นจังวะ อ่ะฮะ อือฮึ เรียบร้อย เรียบร้อย เสร็จแล้ว นี่ไง อ้าว อ้าว ต้องตัดด้วยเหรอ โทษครับลูกค้า อย่ามาว่าสูตรทางร้านเข้าใจไหม มันเป็นสูตร เอ้ย อย่าขนมปังปิ้งดิ จะไม่กินขนมปังปิ้งนะเฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย เออ โอ้ยโอ้ย โอเค เอ้ย ไอ้หนูมาปิดคลิปด้วยกันหน่อยดิ เอ้ย ไอ้หนู ไปโถ โอเคนะทุกคน แล้วสำหรับคลิปนี้ทุกคน เราก็ต้องไปก่อนละ คือเกมนี้มันก็เป็นเกมฟรีนะทุกคน ก็สนุกอยู่นะ ใครก็แบบมาเล่นแก้เครียดเพลินๆนะ แต่น้องบอมบี้ก็ไม่ได้เล่นหรอก เล่นไปแล้วก็ลบ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย ฮิ